สวัสดีครับผม PrePlay นะ วันนี้ผมจะมาแนะนำในการอัปเดตเวอร์ชันล่าสุดของเจ้า LumaFusion นะครับ เราไปอัปเดตได้ที่ App Store เลยครับ เราพิมพ์คำว่า LumaFusion นะครับ ในสำหรับคนนะครับที่จ่ายเงินซื้อสำหรับแอป LumaFusion แล้วนะครับ เราก็สามารถอัปเดตเป็นเวอร์ชัน สามจุดศูนย์ ได้เลยนะครับ เวอร์ชันนี้คุณสมบัติพิเศษก็คืออย่างหนึ่งที่ผมชอบมากคือ มันมีซอฟต์แวร์ในการช่วยวิดีโอกันสั่นของเรานะครับ อย่างเช่นเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นวิดีโอที่ผมถ่ายมาด้วยมือเปล่านะครับ ไม่ใช้กันสั่นใดๆ บางทีมันอาจจะสั่นนะครับ นี่แหละครับ นะครับ บางทีมันจะสั่นนะ เดี๋ยวผมจะเปิดฟังก์ชันในการใช้กันสั่นในซอฟต์แวร์ของเจ้า LumaFusion นะครับ อย่างเช่นเรากดตรงวิดีโอครับ แล้วก็ไปที่รูปดินสอครับ หรือว่าการตั้งค่า เห็นไหมครับ มันจะมีรูปกันสั่นอยู่ข้างล่างครับ นี่ครับผม อันนี้คือการช่วย Stabilize หรือการช่วยกันสั่นครับ เปิดเลยครับ นี่ เราจะเอาเวอร์ชันสูงสุดก็ได้ครับผม เป็น หนึ่งจุดศูนย์ ดูนะครับ นี่ครับ มันจะเป็นการ crop หรือว่าการทำให้นิ่งมากเลยครับ คือโอเคมากครับ ปรับสัก เจ็ดจุดศูนย์จุดเจ็ด ครับ มันจะมีแบบ แบบมีแสงแบบให้เราแบบปรับได้หลายแบบครับผม เลย อันนี้เป็นการ crop ครับ หลากหลายรูปแบบครับ มันสามารถให้เราปรับได้ หรือจะแบบ Strong เดี๋ยวผมจะมาทดสอบในอนาคตในการใช้กัน กันสั่นหมวดต่างๆนะครับ อันนี้ผมจะใช้หมวดนี้ ถ้าผมพูดผิดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอใช้หมวดแบบตรงนี้ละกัน เอาหมวดนี้ดีกว่า นี่ครับ เรียบร้อย เรียบร้อยครับ นี่ครับ วิดีโอ ถ่ายด้วยโทรศัพท์มือถือนะครับ นี่เรียบร้อย ถือว่ากันสั่นดีขึ้นเลยครับ ฟังก์ชันนี้ผมชอบมากครับ เพราะบางทีเราถ่ายมาแล้วมันสั่นบ้าง เราต้องมาตัดต่อ บางทีฟังก์ชันนี้คือดีมากครับสำหรับผม ก็วันนี้ผมก็มาแนะนำเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมีคลิปทดสอบในการตัดต่อใน iPad เหมือนกันครับ แต่วันนี้ผมจะแนะนำใน iOS สำหรับ iPhone ก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ